ถึงเรื่องคุณตำรวจเลยค่ะคุณชุดคุณตำรวจล่าสุดค่ะที่ฮ่องกงอันนั้นคือเป็นอะไรคะ
ครับ อ๋อ อันนั้นก็ผมไปถ่ายเป็นเอ่อโปรโมทการท่องเที่ยวของทาง
อืม
ฮ่องกงครับ แล้วก็ก็เลยใส่ชุดอย่างนั้นครับ
อืม
เพราะว่าเอ่อมันเป็นการล้อธีมของภาพยนตร์ฮ่องกงในยุค เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นผม
อืม
cover เป็นเหลียงเฉาเว่ย
โอ้อันนี้คือลุคลุคนี้เรา
ครับผม
request เองหรือว่าเขาจัดการให้
เขาจัดการมาให้ครับ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดังสมัยยุค
เออ
เก้าสิบ ของทางฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
อืม
หลายเรื่องเลยครับ ใช่ครับแต่ว่าเอ่อชุดตำรวจจะเด่นหน่อยครับ
อืมพอได้ เออพอได้ใส่ชุดนี้แล้วมันความรู้สึกของโอ้มันเป็นไงบ้างคะ
ครับ เดินเชิดเลยฮะ ที่
<laughs>
ที่ฮ่องกงฮะ ก็เดินเดินแล้วก็เริ่มจากจับผู้จัดการก่อนฮะ
อืม เออ <laughs> คุณโชว์โดนจับไปเห
ครับผม
จับคุณโชว์
รอคะ
โดนจับฮะ ครับ
<laughs> เขาขืนไหมครับเขาฝ่าฝืนไหมครับคุณ
ผมใส่กุญแจมือเลยฮะ ครับ
จับไม่ยากเลยเหรอครับพี่โชว์
จับไม่ยากครับเดินอยู่ใกล้ๆต้องดูแลผมอยู่
แต่พอหลังจากรูปนั้นมันออกไป
เป็นไวรัลนะ
สาวๆเขาก็บอกว่าอยากโดนจับเอออยากโดนคุณ
อืม
อ๋อครับ
ตำรวจจับ
คือ ผมว่าต้องขอบคุณพี่โชว์ด้วยครับเขาถ่ายรูปสวยครับ
อ่า
แล้วก็ก็ตรงนั้นแบบว่าบรรยากาศมันได้ด้วยครับ จริงๆเป็นที่ที่ถ่ายหนังเรื่องนั้นเลยครับ
อืม อื
ที่ที่โอยืนอยู่อะไรเงี้ยครับ
ม
แล้วก็ท่าที่ทำอยู่ด้วยครับ
อืมเหมือนได้เยอะ
คือพี่โชว์ พี่โชว์เป็นตากล้องให้เราเหรอ
พี่โชว์เป็นตากล้องครับ
และเป็นผู้ที่ถูกถูกคุณโอจับด้วย
ถูกรวบด้วย
อ๋อโอเค
มันอยู่รวมในธีมนั้นครับ
<laughs> เป็นทุกอย่างให้โอเลยเหรอคะ
เป็นหมด
เออเป็นไงพอได้เห็นแบบว่า feedback คนชมว่าหล่อมาก
ผมก็ดีใจครับ ก็โอเองก็ชอบครับ เพราะว่าแบบเป็นชุดที่แบบจริง ๆ แล้วเขาเลิกใส่ไปแล้วมันไม่มีแล้วครับ เป็นชุดเก่าอะไรเงี้ยก็ดีใจครับได้ใส่แล้วก็เราก็เคยดูเราเป็นแฟนหนังของประเทศเขาด้วยอะไรเงี้ย ก็ดีใจครับได้ไป แล้วก็ดีใจที่คนชอบครับ
ๆหลายคน อืมหลายคนอยากเป็นผู้ต้องหา
ครับ
<laughs> เหมือนคุณโช
<laughs> ครับผม ก็ดีใจครับ
อืม
ยินดีมากๆครับ
อืม
หลังจากนี้จะมีการร่วมงานกับทางฮ่องกงอีกไหม
จริง ๆ ก็มีไปอีกไปอีกรอบแล้วครับผม แต่ยังไม่ออกครับ
อืมอันนี้คือเป็นในฐานะ อะไร brand ambassador หรือว่ายังไงครับ
จริง ๆ เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวครับ
อ่า
ใช่ครับ เป็น brand ambassador ของการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
อืมหลังโปรเจกต์หลังจากนี้มันจะเป็นยังไง
จริง ๆ ไม่ได้มีของโออย่างเดียวก็มีของนักแสดงคนอื่นด้วยครับอืม
อ่า ลุคต่อไปคุณโอพูดได้ได้หรือยังครับว่าจะออกมาเป็นลุคไหนอะไรยังไง
เออจะไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ มันจะไม่ได้มาเป็นธีมแบบนี้
อืมได้เห็นภายในปีนี้ไหมครับโอเลย
อืม ปีนี้ครับ น่าจะเห็นปีนี้แหละครับ